ลดราคานะครับเจ็ดเจ็ดร้อยห้าสิบเหลือสาม
เอออันนี้คือยี่ห้ออะไรคะแพน ไอ้จากพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเหลือห้าร้อยห้าสิบบาทคือคู่ไหนห้าสิบบาทเอง
สองร้อยสามสิบบาทดี
เฮ้ย สองร้อยสามสิบบาทเอง
สองร้อยสามสิบบาทดี
ไหนๆก็มาแล้วนะคะวันนี้ ก็เลยจะไปดูที่สปอร์ตซูเปอร์สปอร์ตนะพี่ภพใช่ ไปดูสักน้อยหนึ่ง ให้หายคิดถึง
ไป ตอนนี้อยู่ที่เซ็นทรัลนะครับเราจะไปดูที่ซูเปอร์สปอร์ต
อ่าไหนๆก็มาแล้วไปอัปเดตกันสักหน่อยว่าซูเปอร์สปอร์ตมีอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้างในช่วงโควิดนี้ไปที่ไหนก็เหมือนเป็นเจ้าของห้างนะฮะโล่ง
ซึ่งไปกินข้าวมานะครับ
อ่า อ้าวหลงทางฮะหลงหลงหลงอ้าวหลงหลงอ้าวหลงอ้าวอะไรเดี๋ย คู่อะไรเดี๋ย คืออะไรวะ ฮะ คือตอนช่วงนี้เราก็ไม่ได้มีเวลาออกไปฮันที่ไหนเลยนะครับผม แม้กระทั่งหน้าบ้านเราแล้วพี่ภพความเดือดร้อนก็คือ เราไปเล่นกับคนกลุ่มเสี่ยงติดโควิดเดือดร้อน ตอนนี้สภาพยังดีอยู่นะฮะคุณตำรวจนะครับผม หลัง หลังจากลงสนามแล้วก็จะ เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ดูนะฮะเคยหล่อมากนะครับบอกเลย เคยหล่อแบบ ไปนะฮะเกมที่หนึ่งครับ พี่ภพอยู่ทาง ฝั่ง ปีกซ้าย ไม่รู้จักใครนะฮะ รู้จักคือบักลีโอและบักภพนะครับบักจ่อยนะครับ และโคชโจนะครับคุมข้างครับ แค่ยึดไว้โอ้โห ตัวสูสีเลยทีเดียวนะ ไปนะครับพี่เบอร์สิบสี่เขี่ยไปด้านหลังพี่ภพได้แล้วโอ้โห มันคือจังหวะที่แท้ทรู ต่ำลงเมื่อกี้นี้นะครับ
โคราชกันหน่อยนะคะ ปักธงชัยค่ะ เรียกว่าวุ่นกันทั้งโรงพักเลยนะคะ ต้องเร่งตรวจหาเชื้อจากตำรวจ หนึ่งร้อยสี่สิบ นายค่ะ หลังผู้กำกับการนะคะ ก็ของสภ.ปักธงชัยติดเชื้อโควิด สิบเก้า
เดือดร้อนสิบสี่วันกักตัวนี้เราเพิ่งได้ออกจากบ้านก้าวออกจากบ้านเพราะว่าเราแน่ใจมาแล้ว อะไรอะไรอะไรดูอะไร ฮะ ไปลองไปเคลียร์ดิ คือที่โคราชเราเนี่ยมันมีที่ซื้อรองเท้าอยู่ไม่กี่ที่หรอกนะ ก็จะมีที่เดอะมอลล์ เดอะมอลล์ก็คืออาริกับสปอร์ตมอลล์แล้วก็ มีอยู่ที่เทอร์มินอลเทอร์มินอลเอ้าหายไปแล้วเนี่ยเห็นไหม จริงๆเราเป็นจังหวัดใหญ่แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะหาซื้อง่ายนะ โน่นนู่นซาฟารีซาฟารีข้างบน
อายะไม่มีแล้ว
หมดละจบ
ไม่ด้วยอีกแล้ว
ปกติฝั่งนู้นจะมี adidas ให้เราด้วย
ไม่มี
จบโธ่นั่นไงเหลือนี่คือโกดของเด็กแต่จริงๆตรงนี้เนี่ยจะเป็นที่เดียวที่เราสามารถมาหารองเท้าของเด็กได้
โย
น่ารักไหม
โลโก้เอ้ยเลโก้
<laughs> นั่นโกดโกดสาวจุดเท่าไหร่พี่ภพ
สาม สองสาม นี่ไง
คู่เท่าไหร่นี่ลูกคู่เล็กๆแบบเนี้ย
สองพัน สามร้อย
โอ้โหราคาไม่เล็กนะครับนะครับราคาพอๆกับของคนโตเลย
ไปกินรถนู้นป่ะครับ
อ่าแต่ว่าทางฝั่งนี้จะเป็นของพวก เด็กๆเด็กๆนี่พวกแบบ รุ่นจูเนียร์ ยุ่งกับของของเขาอีกแล้วมันยุ่งของเขาอีกแล้วเราจะไม่ยุ่งกับมันเราไปเถอะเราไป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  อะไร ก็เท่เท่ทุกอย่างอ่ะ
กี่บาท เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อย
ขอ ถ่ายรูปก่อน
พี่ครับพี่จะออกไปไหนติดโควิด
ถ่ายรูปก่อน
เอานี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวแคปหน้าจอตรงนี้ให้เดี๋ยวแคปหน้าจอจากอันนี้ให้
โอเค
อ่ะ
ไปตรงนู้น
นี่ตัวโชว์ตัวโชว์ตัวโชว์ Predator จุดสี่ใช่ไหมพี่ภพ
ใช่
คิดว่าจุดสี่มั้ยเฮ้ยจุดสี่ จุดสี่ตอนนี้ราคาเท่าไหร่หรอคือจุดสี่ตรงนี้เขาก็จะแบบเป็นการหลอกเอาไว้หลอกน้ำน้ำหลอก
นิดนึง นิดนึง
นิดนึง ก็ต้องเข้าใจอ่ะมันก็ต้องมีความเหลื่อมล้ำทางสังคมนะจุดจุดนี้ ตังที่เราจะใช้ใช้ซื้อเท่าไหร่เนี่ยเขาไม่บอกราคา
สามพัน
เออแต่ว่าในส่วนของแบบ
ไม่มั่ว
อ่าปุ่มสตั๊ดหรืออะไรก็ไม่ได้ต่างกันมากนะคะมันจะต่างกันที่ upper นี่แหละแล้วก็แบบ texture ต่างๆที่ ในส่วนของไอ้ตรงนี้ก็เนี่ยมันมันความเหนือมันอยู่ตรงนี้เห็นไหมตรงนี้คือใส่เข้าไปปุ๊บล็อกไปเลยเนี่ย มันจะตรงนั้น อันนี้ร้อยปุ่ม
จุด
Predator ร้อยปุ่มฟรี
จุดอะไร
จุดสี่
จุดสาม
ไม่ใช่
จุดสาม
ทำไมนี่เป็นจุดสามอ่ะ
ดูมาแล้วครับ
ไม่แล้วจุดสามกับจุดสี่มันต่างกันยังไงพี่ภพมาดูดิ เอา ฮ่า
ก็อันนี้ออกมา
แต่มันคือ Demon Scale ของเขา แล้วก็นี่คือแบบร้อยปุ่มเอาไว้เล่นกับ สนามหญ้าเทียมสั้นๆหรือไม่ก็แบบอ่ะเดี๋ยวขอดูก่อน
จุดสาม
จุดสามจุดสี่
จุดสาม
ทำไมถึงเป็นจุดสาม
ไม่รู้
จุดสามเหรอ
ครับ ราคานะครับเจ็ดเจ็ดร้อยห้าสิบเหลือสามร้อยนะครับ
เอออันนี้คือยี่ห้ออะไรคะแพน
สองร้อยเหลือแปดนะครับ
เขาลดเท่าไหร่น่ะ เหลือหลักร้อยนะนี่พี่ภพ
เจ็ดร้อยห้าร้อยหนึ่งพัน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 สองร้อย
ไอ้จากพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเหลือสองร้อยห้าสิบบาทเอง
เหลือห้าร้อยห้าสิบ สองร้อยสามสิบบาทเอง
เฮ้ย สองร้อยสามสิบบาทเอง
สองร้อยสามสิบบาทเอง
คือไม่ใช่เด็กๆรุ่นใหม่ๆที่ที่กำลังจะเริ่มเล่นนะลุงนะคือแบบนี้ก็ใช้ได้ก่อนคือใช้ก่อนอะ ก่อนที่เราจะไปถึงพวกแบบ ไนกี้ adidas อะไรเนี้ยเนาะใช่ไหมล่ะ อันเนี้ยคือเหมาะนะเหมาะเลยอ่ะ คือเหมาะมากกว่าที่เราจะแบบไปเริ่มที่ชิ้นใหญ่เลยนะเพราะว่ามันจะเดือดร้อนพ่อแม่ ใช่ไหมฮะเนี่ยคู่แบบเนี้ยใช้ได้แล้วเนี่ยลดราคาแล้วก็มีของ ไนกี้เอ่อ Adidas Adidas พวกนี้ อันนี้ price sale แล้วเซลแล้วจุดสาม ก็ดีนะ
ดี
ก็ดีนะพี่ภพว่าไงฮะ
ดีมากก็ขอขอบคุณซุปเปอร์สปอร์ตเลยนะครับที่ให้ผมถ่ายวันนี้ครับขอบคุณนะครับ ซุปเปอร์สปอร์ตซินทันเอ้ยซินทัน